สวัสดีครับ สวัสดีชาว Facebook YouTube แล้วก็ Social Cam นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Kongju Clinic นะครับ วันนี้ก็แวะมาเอ่อ เติมนะครับ Botox นะครับ แล้วก็พวกเอ่อฉีด fat นะครับ ลดแก้มนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูกันดีกว่าครับว่าจะได้ทำอะไรบ้างนะครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับคุยกับคุณหมอเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนี้กำลังมาเอ่อคลีนหน้าแล้วก็เอ่อโปะยาชานะครับ ก็ตอนนี้กำลังคลีนหน้าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าสดนะครับ ครับแล้วก็ตอนนี้เราโปะยาชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะแกะยาชาออกนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ครับ
เน้นที่ แก้ม
ครับ
นะคะ
คุณหมอสวยมากครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะสวยผิวสวยไปด้วยกัน เริ่มนะคะ จี๊ดไหมจี๊ดจี๊ด
อืมไม่รู้สึกเลยครับ
ก็ได้เหมือนกันนะ เอานะ พร้อมยังคะ
ครับ
ตอนนี้ทั่วหน้านะคะ เริ่มจากคางนะ จริงๆ คนที่ไม่มีปัญหาเรื่องหลุมสิวก็ทำได้นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องตั้งพลังงานเยอะมาก
มันจะเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันก็จะผลัดเซลล์ผิว เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีอัลเทรามาดีไหม มาช่วยในการยกกระชับในกรณีที่คนไข้ ไม่ชอบร้อยไหม Botox
อืม
ไม่จะเชิญมาลอง
มันเป็นตัวเลเซอร์เหรอครับ
ใช่
อ๋อก็คือเหมือนตัวยกกระชับหน้าขึ้นแต่ว่าไม่ต้องไม่ต้อง
ปีละครั้งนะ ปีละครั้งก็พอ
คล้ายๆกับตัว เทอร์มาดอะไรหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ใช่ หลับตานะคะ
ครับตอนนี้เราทำ Fraxel เสร็จแล้วนะครับเราก็กำลัง cooling นะครับก็คือการทำให้ผิวเย็นลงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผิวค่อนข้างที่จะร้อนพอสมควรนะครับ
ตัวนี้มันจะเป็น อาร์ เอฟ ในตัวนะคะ จะช่วยยกกระชับผิวด้วยให้ผิวเราดูกระชับขึ้น
อื ม วันนี้อาจจะเกิดอาการแบบตัวพรุนได้นะครับเพราะว่าเข็มที่เตรียมไว้เนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ฉีดหลายจุดนะครับ บริเวณแก้มนะแล้วก็บริเวณพุงนะครับก็ตอนนี้นะครับผมกำลังเตรียมตัวนะครับที่จะฉีดพุงนะครับ
ทุกครั้งที่หมอฉีดหมอก็จะถอยเข็มเพื่อเช็คว่า ปลายเข็มอยู่ในเส้นเลือดหรือเปล่าเนาะเราไม่อยากให้ยาไปอยู่ในบริเวณที่เราไม่ต้องการนะคะ
ลักษณะทางการทำงานของแฟตนี่ก็คือว่าเขาจะฉีดแล้วเข้าไปสลาย นะครับหรือว่า
ใช่ค่ะ มันจะทำให้สภาพแวดล้อมรอบๆบริเวณเซลล์ไขมันเราเนี่ยไม่เหมาะสมต่อการ มีชีวิตอยู่ของเซลล์เนาะ
อืม
พอเซลล์ตายเนี่ยร่างกายโดยธรรมชาติของร่างกายเราอะ มีเซลล์ตายร่างกายเราก็มาจัดการ
อืม
กำจัดออกไป
ออกทาง
ออกทางปัสสาวะอุจจาระอืม
อ๋อ การขับถ่ายทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ ก็นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงแนะนำให้น้องไบรอันดื่มน้ำเยอะๆ ถูกไหม แล้วก็การออกกำลังกายก็จะช่วยเรื่องการเผาผลาญ
ครับ
เป็นการฉีด fat ที่แบบชิลมาก
ชิลครับ คุณหมอมือเบาครับก็เลยไม่เจ็บนะครับ
จริงๆเราก็พยายามค่ะ พยายามทำยังไงก็ได้ให้คนไข้เจ็บน้อยที่สุด เพราะ เราก็เข้าใจอ่ะ เราเราอยากสวยเราอยากหุ่นดีโดยที่แบบ มันไม่ต้องเจ็บ
ไม่เจ็บตัวมากครับ
ถูกต้อง เอาเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก
พอโดนมาแล้ว
แต่เราก็จะเข้าใจ เราก็จะเข้าใจคนไข้ว่าไม่มีใครอยากเจ็บหรอกขนาด เราไม่สบายเรายังไม่อยากเจ็บเลยอ่ะ
โอเคครับต่อไปเราจะเอ่อ ฉีดฟิลเลอร์นะครับกันก่อนที่จะฉีด fat คุณหมอครับเดี๋ยวเราจะฉีดเอ่อฟิลเลอร์ก่อนที่จะฉีด fat
จริงๆฉีด fat ไปบางทีมันจะมีบวมบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หมอหมอหมออยากเห็นร่องแก้มจากหน้าที่ยังไม่ได้ฉีดอะไรลงไปให้ชัดๆจะได้ประเมินได้ชัดเจน อันนี้เป็น เทคนิคส่วนตัวนะ
ครับ
แต่บางท่านเนี่ยอาจจะฉีดก่อนฉีดหลังแล้วแต่เพราะว่ามันทำงานคนละส่วนอยู่แล้วค่ะ ตื้นๆนิดนึงนะคะนะ เนื่องจากฟิลเลอร์ค่อนข้างเข้มข้นเป็น
ก็จะเต็มขึ้นนะครับ
ใช่ยิงฟันค่ะ ยิงฟันจะเห็นชัดขึ้นเห็นไหม
เวลาผมอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับมันจะเหมือนแบบอมลูกอะไรไว้สักอย่าง มันจะเหมือนมี
นี่น้องอะ
อืม
นะ
ครับ
โอเค
ตรงนี้มันใช่ได้ไหมครับตรง
ตรงนั้นเหรอคะ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่
แล้วมันเริ่มบวกกับการมี sagging sagging คือการหย่อนคล้อยนิดหน่อยแหละ
อื มครับ
เดี๋ยวฉีด fat ให้เสร็จก่อน แล้วรอบหน้าเรามาประเมินกันดูว่า fat ยุบแล้วมันผิวมันหย่อนมากก็เก็บโดยการร้อยไหม
ครับ
มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมคะ
ครับ
เย็นแล้วยัง fat แล้วนะคะ
เย็นนะ
ครับ
นิดนึงนะ
ฉีด Botox กรามนะครับวันนี้กรามเราจะฉีดข้างละ
สามสิบ
สามสิบ unit นะครับ
นะคะ จริงๆไอ้ unit เนี่ยแล้วแต่ท่านเนาะบางคนถ้า กล้ามเนื้อกรามหนามากๆหมอก็จะประเมินอาจจะมากมากกว่าที่คุณไบรอันฉีดในวันนี้เนาะแล้วก็บางท่านไม่ต้องตกใจถ้าสองข้างหมอประเมินฉีดไม่เท่ากัน
ครับ
เนื่องจาก เหมือนกันนะคะกล้ามเนื้อมันก็เป็นกล้ามเนื้อมัดหนึ่งในร่างกายเราใช้เยอะข้างไหนเยอะกว่า
ครับ
ก็ใหญ่กว่าอีกข้างหนึ่งเช่น หนูถนัดเคี้ยวข้างขวา
อ่าครับ
กรามหนูจะใหญ่มาก
ข้างขวาจะใหญ่กว่าใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ปริมาณ Botox ก็ต้องเพิ่มตาม
อืม
อืมนะ รู้สึกไงเอ่ยจี๊ดจี๊ดไหมเวลาโดนยา
อืม Botox ไม่เจ็บนะครับ แต่มันจะรู้สึกเหมือนจะเมื่อยนิดหน่อย เหมือนเวลาเราเมื่อยอะครับ เมื่อยกราม แต่เราไม่เจ็บเลยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ
เรียบร้อยครับ
นี่ก็เสร็จ
คุณระวัง
เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวผ่านไปสักเอ่อสักสองสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่อใบหน้าของเราจะเอ่อเปลี่ยนแปลงประมาณไหนนะครับ ครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเอ่อครบ สองสัปดาห์นะครับ ตอนนี้ผ่านมาสองสัปดาห์แล้วนะครับ จากที่ผมไปทำอะไรบ้างนะครับ ก็คือเอ่อฉีดร่องแก้มนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ฟิลเลอร์เติมเต็มร่องแก้มนะครับ แล้วก็ Botox กรามนะครับ แล้วก็ฉีด fat นะครับ สลายไขมันบริเวณแก้มตรงนี้นะครับ อันนี้ผ่านไปสองสัปดาห์แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ารูปนะครับ รูปหน้าตอนนี้ก็คือเป็น V shape มากขึ้นนะครับ ตัว Botox เนี่ยทำงานละนะครับ แต่ว่าตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยยังจะมี fat หลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ฉีด fat เนี่ยจะต้องไปเอ่อเติมนะครับ ฉีดซ้ำบ่อยๆนะครับ ถึงจะเห็นผลนะครับ ส่วนร่องแก้ม ร่องแก้มเนี่ยชัดเจนมากนะครับ ก็คือว่าเวลาเรายิ้มเนี่ย เราก็จะดูเด็กมากขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ ผมมีเขาเรียกอะไรนะครับ มีสิทธิพิเศษนะครับ จาก Kongju Clinic นะครับ พอดีผมไปขอเอ่อคุณพี่เจ้าของมานะครับ ก็คือว่าจะมีส่วนลดนะครับให้กับ ผู้ติดตามนะครับ แฟนคลับนะครับ Fanpage ต่างๆนะครับ ของไบรอันตันทุกคนนะครับ สามารถ ไปทำนะครับ หัตถการนะครับ ฟิลเลอร์ Botox แล้วก็ fat นะครับ ลดไปเลยทีเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพียงแค่ เข้าไปที่ Kongju Clinic นะครับ ที่ เอ็ม อาร์ ที สุทธิสารนะครับ แล้วก็ ไปบอกนะครับ ที่ Kongju Clinic บอกว่าเนี่ยเป็นแฟนคลับไบรอันตันนะครับ เป็นผู้ติดตามไบรอันตันนะครับ ก็รับไปเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ทางคลินิกขอจะขอถ่ายรูปนะครับ เก็บไว้เป็นแบบผลงานเป็น before after อะไรพวกนี้ครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ยังไงสามารถเข้าไปได้เลยครับ ที่ Kongju Clinic ครับ วันนี้อ้อลืมบอกไปผมทำสแตมป์หน้าไม่ใช่สแตมป์ครับ ผมทำเลเซอร์ Fraxel นะครับ อืม ที่ช่วยทำให้หน้าเรียบเนียนมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าหน้าตื้นขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับ โอเค แล้วก็เห็นได้ชัดเลยก็คือว่ารูขุมขนมันดูกระชับขึ้นนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับ ผมฝาก follow นะครับ Instagram นะครับ ก็จะมีรูปภาพต่างๆของผมนะครับ Social Cam YouTube นะครับ ชื่อ Bryan Tan นะครับ B R Y A N T A N นะครับ แล้วก็ Fanpage นะครับ Bryan Tan Makeup Artist นะครับ ก็จะเขียนภาษาไทยเป็น Bryan อืม search ในเอ่อ Facebook เลยนะครับ Bryan นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ขึ้นเป็นภาษาไทย โอเค วันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย